สวัสดีค่ะ มาเลาะทงยามมื้อแลงมาเบิ่งเขางามๆเด้อเขากำลังงามย่างเลาะเบิ่งก่อน ชมวิว เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเขา กำลังงาม บรรยากาศดีดียามมื้อแลง แดด ตอนเย็นเย็น อากาศดีมากเลย วันนี้ ลูกไม่อยู่แวะออกมาดูทุ่งสักครู่ เดี๋ยวสิถ่ายรูปบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนาเขาเขียวขจีให้เบิ่งนะคะ งามอีหลีเขาบ้านเฮา เบิ่งก็เด้อโอ้ยเป็นกี่โมง โอ้ยเขา โอ้เขางาม พูนเขา อันนี้หน้าดำ แสงแดดยามเย็น ดอกไม้ใบหญ้า อู้ย ดอกหญ้าสวยๆ เก็บภาพบรรยากาศ เพื่อให้ผู้อยู่ทางไกลได้เศร้าคิดฮอดบ้านเด้อจ้า ต้นยูคา อันนี้ให้ข้าวเหนียว ก็ใส่เบ็ดกบแถมน้อป่านนี้ กล้วยกล้วยกล้วยหญ้าเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องมาตัด เดี๋ยว แค่นี้ละค่ะบรรยากาศงามบ่บรรยากาศสวยๆ ทุ่งนาสวยข้าวสวย คนบ่สวย งามบ่งามบ่ ผุด ทุ่งนา เก็บภาพบรรยากาศ ซื่อๆดอกบ่มีอีหยังมื้อนี้ แค่มาเบิ่งซื่อๆแวะมาเบิ่งเขา เขากำลังงามใกล้สิออกพรรษาแล้ว กำลังสิได้ตั้งท้องแล้ว มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดัง